สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับการแชร์ประสบการณ์การเรียนปริญญาโท สาขา Anti-Aging หรือว่าวิทยาศาสตร์ชะลอวัยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นภาคต่อนะคะจาก อี พี ที่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงการเรียนปริญญาโทปี สอง นะคะ ว่าเรียนอะไรบ้างรวมถึงวิชาเลือกซัมเมอร์ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างไปฟังกันเลยจ้า เย้
NEONUK
สำหรับปีสองนะคะ บอกก่อนว่าค่อนข้างว่างนะคะ เพราะว่าเราไม่มีวิชาเรียนแล้วนะคะ เราจะมีเพียงแค่วิชาเลือกนะคะ อีกสองวิชานะคะ เพื่อเก็บหน่วยกิตนะคะ ปีสองมีสองเทอมใช่ไหมทุกคน เราก็จะเรียนเทอมละแค่หนึ่งวิชาเลือกเท่านั้น หรือว่าจริงๆถ้าใครนะคะ ไปลงตอนซัมเมอร์แล้วนะคะ ปีสองก็คือจะว่างเลยจ้า ไม่มีวิชาเรียนแล้วนะคะ อ๋อ ยังมีวิชาหนึ่งคือวิชาสัมมนานะคะ ก็คืออันนี้เราจะต้องรายงานความคืบหน้าของการทำวิจัยของเรานะคะ หลังจากที่เราได้สอบออดิชั่นหรือว่าสอบเปิดเล่มไปแล้วนะคะ จะมีอาจารย์นะคะมาคอมเมนต์ว่าเราควรปรับแก้ยังไงนะคะ ก็หนูคิดว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่แบบดีมากๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงเอ่องานวิจัยของเราให้มันดีขึ้นค่ะ แต่ว่าเอ่อข่าวร้ายก็คือเราก็ต้องขยันนะคะ ต้องมีการ progress แล้วก็อัปเดตงานวิจัยของเราตลอดเวลา เพื่อให้ทันในการนำเสนอแต่ละอาทิตย์นั่นเองซึ่งนอกจากการทำวิจัยแล้วก็วิชาเลือกแล้วเนี่ย เราก็จะมีการได้ไปดูงานที่คลินิกจริงๆของอาจารย์นะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของคลินิกหรืออยากเปิดนะคะ เราก็จะได้ไปดูว่าคลินิกจริงมันต้องมีอะไรบ้าง เตรียมงานยังไง มีเครื่องอะไร หาลูกค้ายังไง แล้วเราจะรักษาฐานลูกค้ายังไงประมาณนี้เนาะ แล้วสำหรับเราเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีคลินิก แต่เราก็เหมือนได้รู้ว่าคลินิกด้าน anti aging มันมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเราเข้าไปเราจะได้รับการ treat หรือว่ามีแบบอะไรให้เราได้เลือกบ้างนะคะ โอเค ต่อจากนี้นะคะ นุกก็จะมาเล่าในวิชาเลือกที่ได้เลือกไปนะคะ วิชาแรกก็คือเวชศาสตร์ความงามนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าแบบดีใจมากที่ได้เลือกเรียนอันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราก็ค่อนข้างทำ YouTube แล้วก็ให้ความรู้หรือว่าแบบทดลองผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความงามอะไรอย่างนี้ดูด้วยใช่ไหม ถ้าทุกคนเห็นจะมีทั้งแบบสกินแคร์ผิวแบบเมคอัพต่างๆนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะได้เรียนนะคะ อันแรกเป็นเรื่องของ Basic Skin คือเรื่องเกี่ยวกับผิวหนังของเราทั้งหมดว่าผิวเรามีกี่ชั้นแต่ละชั้นทำหน้าที่อะไรบ้าง วงจรผลัดเซลล์ผิวมันกี่วันนะคะ ใช้ครีมกี่วันถึงจะเห็นผล รวมถึงโรคผิวหนังทั้งหมดแล้วก็วิธีการรักษา แล้วก็ในเรื่องของครีมสารต่างๆในสกินแคร์นะคะ ส่วนประกอบส่วนผสมต่างๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของ เครื่องมือทางการแพทย์ในการรักษาปัญหาผิวต่างๆด้วย อาจารย์เขาก็เป็นหมอผิวหนังใช่ไหมคะ เขาก็จะมีการยกเคสจริงต่างๆในการรักษาแต่ละแบบมาให้ดูเลยนะคะ ว่ามันเห็นผลเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แต่ละวิธีเนี่ยมีการเกิดผลข้างเคียงแบบไหนบ้าง นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการเรียนว่าแล้วอะไรทำให้ผิวเราแก่บ้าง แล้วเมื่อผิวของเราแก่มันจะเกิดกระบวนการอะไรขึ้นบ้าง นอกจากนี้ยังมีการเรียนเรื่องของการทำโบท็อกฟิลเลอร์กรีดตาเออศัลยกรรมเล็กอะไรอย่างเงี้ย การรักษาหลุมสิวมีกี่แบบนะคะ สอนลึกเลยแหละว่าแบบกรีดตาต้องกรีดตรงไหนชั้นไหน ทำยังไงแบบตามันตกมันย้อยทำยังไงถึงจะแบบไม่เกิดผลข้างเคียงแบบนั้น ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราก็ไม่ใช่หมอนะคะ เราเรียนไปเรารู้ไปทำไมนะ ก็คือรู้ไว้นะคะ เพื่อดูแลตัวเองนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ เวลาเราไปทำหัตถการอะไรเราก็จะได้รู้ผลเสียผลดีผลข้างเคียงไว้ เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนการจ่ายเงินนั่นเอง แล้วก็ยังมีเรื่องการรักษาผมร่วงต่างๆ คือเยอะมากนะคะ เรียกได้ว่าอะไรที่แบบเป็นการรักษาที่มีอยู่ในคลินิกปัจจุบันนะคะ เราก็จะได้รู้แล้วก็ได้เรียนหมดเลย และอีกหนึ่งวิชาที่นุกเลือกนะคะ ก็คือการแพทย์ทางเลือกค่ะ อยากจะบอกว่าวิชานี้คือแบบเปิดโลกมากๆนะคะ คือทำให้เรารู้ว่าบนโลกใบนี้ยังมีการรักษาอีกหลายวิธีมากๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องพึ่งแพทย์แผนปัจจุบันเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะอยากจะบอกว่าอาการบางอย่างนะคะที่เราได้เป็นนะคะ ซึ่งทางศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเขาเรียกว่า suboptimal นะคะ ซึ่งแพทย์ปัจจุบันเนี่ยจะไม่ถือว่าเราเป็นโรคนะคะ ซึ่งบางทีเราไปโรงพยาบาลเนี่ยแพทย์ก็จะแบบไม่ทำการรักษาให้นะคะ เพราะคิดว่ามันก็ยังไม่เป็นโรคนะ มันคือมันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่แพทย์ปัจจุบันจะเรียกว่าโรคนะคะ แต่ว่าตัวเราเองอะที่เป็นคนไข้รู้สึกว่ามันไม่ปกตินะคะ มันมีอาการแปลกประหลาดบางอย่าง อยากได้รับการรักษาให้ร่างกายเรากลับมาแบบดีเป็นปกติแข็งแรงเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งวิธีการรักษาที่เราได้เรียนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการแพทย์แผนไทยนะคะ Bach Flower หรือการรักษาด้วยดอกไม้ การใช้สมุนไพรต่างๆ ศาสตร์โฮมิโอพาธี การใช้กัญชา กัญชงนะคะ รวมถึงโยคะ สมาธิบำบัด การนวด การกดจุดบำบัด การทำ chelation พลังงานบำบัด หรือว่า Energy Medicine นะคะ ซึ่ง Energy Medicine เนี่ยนุกอยากจะบอกว่านุกตกตะลึงมากนะ เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่เราแบบไม่เคยรู้นะคะ ซึ่งจริงๆในธรรมชาติอ่ะ มันมีเอ่อ energy อยู่แบบหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคลื่นต่างๆ คลื่นแม่เหล็กคลื่นอะไรต่างๆที่มาจากพื้นโลกอยู่แล้วนะคะ นุกก็มีโอกาสได้แบบไปทดลองที่คลินิกอาจารย์ในการใช้เครื่องเกี่ยวกับ energy เนาะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องมันบอกแบบสิ่งที่เรามีปัญหาได้ตรงจุดมากๆนะคะ เราก็เลยรู้สึกแบบเชื่อศาสตร์นี้สุดๆเลยนะตอนนี้นะ ซึ่งใครที่อยากรู้เกี่ยวกับการแพทย์ทางเลือกนะคะ เลือกเรียนวิชานี้ก็แบบคุ้มมากๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจปริญญาโท ศาสตร์ anti-aging ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ ยังไงใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่นุกแบบอธิบายตกหล่นไปหรือว่าข้ามไปนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ลึกแบบลงรายละเอียดอันไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาถามได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากการติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook Page ต่างๆ ชื่อ NEONUK เหมือนกันพิมพ์ลงไปได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า